สวัสดีค่ะพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะวันนี้ก็เป็นวันพืชมงคลค่ะก็ถือว่าเป็นวันหยุดราชการสำหรับคนที่ทำงานในส่วนของราชการนะคะแต่ว่าภาคเอกชนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหยุดหรือเปล่านะคะก็เป็นว่าวันหยุดหรือไม่ใช่วันหยุดรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ได้มาเจอเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะจันทร์ถึงเสาร์เราก็จะนำข้าวมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะในช่วงเวลาของแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มออกอากาศซ้ำนะคะในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามค่ะส่วนวันอาทิตย์ก็จะนำข้าวในรอบสัปดาห์มาสรุปข่าวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งว่าในระนองบ้านเราในตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะซึ่งก็ติดตามรับชมกันได้ในเวลาเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านในวันนี้นะคะที่จะนำเรื่องราวในจังหวัดระนองมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะเรื่องแรกนะคะก็เป็นเรื่องของทางมโนรา มโนราเป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านหรือว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าหาชมได้ยากแล้วแล้วก็คณะเนี่ยก็มีเลื่อหน่อยเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะสนใจแล้วก็ไม่ค่อยจะชมการสืบทอดก็ค่อนข้างที่จะหน่อยแต่ก็ยังมีมโนราที่ยืนยัดนะคะที่จะอนุรักษ์ วัฒนธรรมท้องถิ่นแบบนี้สืบต่อไปดังเช่นมโนราสายพินเอาชัยสิ้นหนึ่งในสามของคณะมโนราที่เลืออยู่ของอำเภอลังสวนนะคะก็ได้มาเปิดการแสดงที่วัดโพธารามอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองในงานทำบุญครบร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งปีของพ่อหลวงหนุ่ยค่ะ มโนราศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะกับการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมและค่านิยมของคนรุ่นใหม่ในสังคมบ้านเราปัจจุบันนี้ค่ะค่านิยมในการชมมโนราก็ลดลงเป็นอันมากเยาวชนหลายคนไม่ชอบดูไม่เคยดูไม่สนใจที่จะสืบทอดศิลปะการแสดงมโนรา มโนราสายพินเอาชัยสิ้นคณะมโนราจากอำเภอลังสวนค่ะหนึ่งในสามของคณะมโนราที่เหลืออยู่ของอำเภอลังสวนก็ได้มาเปิดการแสดงที่วัดโพธารามอำเภอละอุ่นเมื่อคืนวันที่เก้าพฤษภาคมสองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ในงานพิธีบังสุกุลอัฐิทำบุญครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีพอล่วงหนุ่ยมีนางวิไสเอาชัยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าของคณะสืบทอดการแสดงมโนราจากคุณลุงของนางวิไสซึ่งเป็นเจ้าของคณะเดิมตั้งคณะมาแล้วกว่า สามสิบ ปีนางวิไสเอาชัยก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับทีมงานระนองแชนแนลนะคะถึงค่านิยมการแสดงมโนราในปัจจุบันในข้ออภัยค่ะในปัจจุบันได้มีความนิยมลดลงเป็นจำนวนมากที่อำเภอลังสวนจากเคยเคยมีคณะมโนราหลายคณะตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียงสามคณะเท่านั้นยังพบกับปัญหาการสืบทอดการแสดงมโนราด้วยขาดคนสนใจบางคนที่สนใจก็โดนผู้ปกครองไม่เห็นด้วยทำให้การแสดงมโนราในปัจจุบันลำบากขึ้นมากก็อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
ดู
พอประจำนำหน้าแล้วราชครูได้มาอยู่เบื้องซ้ายโนว่าเบื้องฟ้า
อ๋อว่านำหน้าลาครู พอมาอยู่เบื้องซ้าย เบื้องฟ้าพอมาอยู่เบื้องซ้ายเบื้องฟ้า
ป้าชื่อจริงๆชื่อนางวิไสเอาชัยค่ะ อายุสี่สิบเจ็ดปี ตั้งคณะเองมาก็ประมาณ สามสิบปีแล้วค่ะก็ เริ่มเริ่มมาเลยใช่ไหมคะเริ่มเลยก็มีคุณลุง พี่ชายของคุณแม่เป็นหัวหน้าคณะอยู่ซึ่งพอคุณลุงเสียไปแล้ว ก็รับทายาทจาก รับมรดกจากคุณลุงมาซึ่งเอามาพัฒนารวงขึ้นไหมเมื่อสมัยก่อนก็จะมีกันแต่เพียงน้อยๆรำแบบมโนราแต่ดั้งแต่เดิมคือว่า ข้าวของไรมันก็ไม่ไม่ไม่มีมากมายนะมีแต่โมงทับกลองไรแบบนี้ลูปัดเครื่องแต่งตัวไรก็มันเป็นของโบราณหมด แต่เพิ่งมาพัฒนาเมื่อประมาณสัก ห้าปีนะพัฒนาขึ้นไหมโดยตัดฉากสร้างโมงทับกลองขึ้นไหม สร้างลูกปัดเครื่องแต่งกายขึ้นไหมฮัดเด็กขึ้นไหมฮัดตัวรำขึ้นไหมอะก็ จนถึงวันนี้ค่ะ ค่ะก็ รำโนราก็ประมาณสามสิบกว่าปีเลยค่ะก็มาจากจังหวัดชุมพรอยู่อำเภอลังสวนค่ะอำเภอลังสวน
เอ่อแต่ว่าให้เด็กสมัยนี้ ที่ไม่รู้จัก ประเพณีเนี่ย
ค่ะก็เราแนะนำเขาค่ะคือชักนำมา ชักนำมาก็มีมีมีส่วนมากจะเป็นเป็นลูกเป็นล้านอะไรแบบนี้ แล้วก็มีเด็กนอกๆมั่งนะคะบางทีเราไปชักนำเขาก็พอแม่ไม่อนุญาตมั่งแต่เราก็ก็ชักจูงชักจูงเด็กคือว่าให้เราวันอย่าทอดทิ้งศิลปะค่ะศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคใต้ของเราอย่าให้มันสูญหายก็เลยอนุรักษ์เอาไว้ให้ให้ช่วยอนุรักษ์กันนะเพราะว่าตอนนี้โนรา มันมันมันจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะมันจะไม่ค่อยมีโนราแล้วนะซึ่งก็ในอำเภอลังสวนก็รู้สึกว่าจะมีอยู่สักสามคณะนะแล้วก็ ที่ยังได้ออกรำมาก็คือคณะของสายพินโอชัยสิ้นเพราะว่าโรงอื่นๆเขาก็มีมั่งนะเพราะว่าบางทีเขาติดงานติดไรถ้าผีว่างผีก็ไปรวมกับเขาไปช่วยเขาไรพะนะเพราะว่าตอนนี้เรื่องโนรานี่มัน มันที่เราจะดึงดูดเด็กมารำไรพะนี่เด็กมันก็มันเป็นเด็กสมัยใหม่อะบางทีมันเลว่าโนรามันเป็นของล่าของไม่ทันสมัยได้พะนี่แต่เราก็พยายามยามที่ว่าชักจูงเด็กมาว่าเออเราคนใต้นะศิลปะบ้านเราเผือนเพื่อเขามีกัน แต่ละภาคเขาก็มีวัฒนธรรมของเขาแบบนู้นแบบนี้ซึ่งเราก็อยากจะว่าเออดำรงโนราอย่ามันสู้ไปเสียจากภาคใต้ของเราได้ขนาดนั้นแหละ เป็นโนรายุคใหม่ใช่ไหมคะก็มีค่ะเป็นโนรายุคใหม่นะคือว่าเรามันมันแล้วแต่ ทางเจ้าภาพ สับบางงานผีไปรำก็เขาจะบอกว่า รำแบบมโนราโบราณ คือว่าไม่มีดนตรีเข้ามาผสมไรพนีนะผีก็คือจัดมาให้เขาตามใจของเจ้าภาพแต่ว่าสบางงานมันก็เป็นงานงานบวชงานล่องเขาก็อยากจะมีดนตรีมั่งไรมั่งมาเพิ่มมาเสริมตั้งไอ้ตรงนี้นี่ของผีนี่คือไม่มี แต่ผีก็คือว่าจ้างเขามาแล้วได้พนันได้ไปจ้างไปหาโน่นนี่มาผสมผสานกันก็คือตรงนี้นะผีจะตามใจเจ้าภาพนะแล้วแต่เจ้าภาพเขาต้องการ ค่ะ ถ้าติดต่อไปกับผีใช่ไหมคะก็ ส่วนมากเขาจะโทรศัพท์หรือว่าไปห้าที่บ้านเลยนะคะไปห้าที่บ้าน ที่อยู่ของสายพินก็ บ้านเล็กที่ยี่สิบ หมู่ที่สามตำบลนาค่า อำเภอลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะถ้าว่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปด สองแปดศูนย์หก สองสี่ศูนย์หกค่ะ ค่ะก็ขอบคุณมาค่ะขอบคุณมา
คณะมโนราสายพินเอาชัยสิ้นค่ะก็ได้เริ่มการแสดงในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือประมาณหนึ่งทุ่มตรงด้วยการโฮมโรงของวงดนตรีประจำคณะนางวิไสเอาชัยออกมารองมโนราหนึ่งบทก่อนเปิดการแสดงในเวลาต่อมาพบว่ามีผู้ชมส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุก็ได้พาลูกพาหลานมานั่งดูนะคะแล้วก็ทางทีมงานระนองแชนแนลของเราก็ไปสอบถามผู้ชมรายหนึ่งก็พบว่าอำเภอละอุ่นเองเนี่ยก็เคยมีคณะมโนรามาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้คาดขนสืบทอดไปก็เลยยุบคณะไปก็น่าเสียดายนะคะ คณะมโนราสายพินเอาชัยสิ้นอยู่ที่อำเภอลังส่วนจังหวัดชุมพรถ้าว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะต้องการที่จะติดต่อไปแสดงไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานบุญงานอะไรก็ตามนะคะเพื่อที่จะรวมกันอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นมโนราซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้บ้านเราเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อไปที่คณะมโนราสายพินเอาชัยสิ้นได้นะคะที่ อำเภอลังส่วนจังหวัดชุมพรค่ะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ หกย้ำเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ หก ก็มาช่วยกันอนุรักษ์นะคะสำหรับวัฒนธรรมศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ตอนนี้ห้าชมยากแล้วก็คณะเนี่ยก็เลื่อนหน่อยเหลือเกินนะคะในระนองบ้านเราเนี่ยจากที่เคยมีไล่คณะเนี่ยก็ลดหน่อยลงไปรวมไปถึงที่อำเภอลังส่วนก็มี สามคณะแล้วค่ะตอนนี้ก็ได้มาแสดงที่อำเภอละอุ่นที่วัดโพธารามนะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าคนจะให้ความสนใจหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเรายังรวมกันสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบนี้ก็จะอยู่กับท้องถิ่นของภาคใต้บ้านเราต่อไปค่ะ มาดูเรื่องต่อไปกันนะคะก็เป็นเรื่องของ ทางวิทยาลัยเทคนิคระนองนะคะที่ได้มีการเปิดโครงการสอนการทำขนมคุกกี้แล้วก็สอนคอมพิวเตอร์เบื้องต้นให้กับพี่น้องชาวพม่านักศึกษาชาวพม่าสามสิบคนนะคะซึ่งก็ได้ทำการอบรมกันไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ได้มีทีมีพิธีปิดโครงการสอนทำขนมคุกกี้แล้วก็คอมพิวเตอร์ล่ะค่ะ วิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะปิดการฝึกอบรมการทำขนมคุกกี้แล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นโดยมีนักศึกษาชาวพม่าผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้สามสิบคนค่ะ เมื่อเช้าวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะที่วิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะนักศึกษาชาวพม่าจากจังหวัดเกาะซ่องประเทศพม่าจำนวนสามสิบคนที่ได้ร่วมกันฝึกอบรมการทำขนมคุกกี้แล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกซึ่งก็เป็นโครงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เขตประชาคมอาเซียนโดยมีนายดุลยวิทย์สมจิตผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมและก็มอบประกาศนียบัตร ในการฝึกอบรมที่ผ่านมานะคะก็เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพบุคลากรของทางวิทยาลัยเทคนิคระนองในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนจังหวัดระนองและก็ประชาชนของทางจังหวัดเกาะซ่องประเทศพม่าแล้วก็นอกจากนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ในด้านศิลปะและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในอาเซียนโดยในภายหน้านะคะ ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาอาเซียนในวิทยาลัยเทคนิคระนองเพื่อสร้างความตระหนักการเรียนรู้แล้วก็การเข้าสู่เขตประชาคมอาเซียนโดยมีแลกเปลี่ยนกิจกรรมรวมกัน นายดุลยวิทย์ส้มจิตผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะก็ได้บอกว่าทางวิทยาลัยเทคนิคระนองได้จัดโครงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เขตประชาคมอาเซียนโดยการจัดการอบรมในครั้งนี้ก็มีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษาชาวพม่าจำนวนสามสิบคนซึ่งตอนนี้โครงการดังกล่าวก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการประสานความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจากทางจังหวัดเกาะซ่องประเทศพม่าหรือว่าจะเป็นคณะอาจารย์ของทางวิทยาลัยเทคนิคระนองรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ร่วมกันประสานให้โครงการนี้ผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางวิทยาลัยเทคนิคระนองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเข้าสู่เขตประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไป
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ จบการฝึกปฏิบัติในการทำขนมคุกกี้และ การเรียนคอมพิวเตอร์
ဒီကနေ့အောင်မြင်စွာသင်တန်းတက်ပြီးစီးသွားတဲ့ကွန်ပျူတာနဲ့ကုကီမုတ်လုပ်နည်းသင်တန်းသူသင်တန်းသားများအားလုံးကိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာကျွန်တော်ဂုဏ်ပြုကြိုဆိုပါတယ်။
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่พวกเราได้รับทุกคน จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ใน ระดับที่เราจะสามารถทำได้
ဒီကနေ့သင်ပေးလိုက်တဲ့ပညာအဆင့်အရအနာဂတ်မှာကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုမြန်မာနိုင်ငံမှာပြန်ပြီးတော့ကောင်းစွာအသုံးပြုနိုင်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်မျှော်လင့်မိပါတယ်။
และก็คิดว่าในการฝึกปฏิบัติที่นี่ห้าวัน พวกเราคงจะ ได้รับความสะดวกสบายจากคณะทำงานและจากวิทยากรเป็นอย่างดี
ဒီမှာငါးရက်လာရောက်သင်တန်းတက်သွားတဲ့အချိန်မှာရနောင်းခရိုင် Technical College မှာစီစဉ်ညွှန်ကြားပေးသူများနဲ့ဆရာဆရာမများရဲ့စီစဉ်အုပ်ချုပ်မှုအားလုံးကိုအရာအားလုံးအဆင်ပြေစွာနဲ့သင်တန်းတက်နိုင်ကြတယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်မျှော်လင့်ပါတယ်။
ขอขอบคุณคณะวิทยากร ครู ผู้ช่วยครู ล่าม
ဒီမှာစီစဉ်ပေးတဲ့ပညာရှင်များဆရာဆရာမများလက်ထောက်များဘာသာပြန်များအားလုံးကိုကျွန်တော်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။
และขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกคนที่ได้มาร่วมกันใช้ชีวิต
ဒီမှာ လာပြီးတော့ သင်တန်း တက်ရောက်ပေးကြတဲ့သင်တန်းသူသင်တန်းသားများအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။
ตลอดการฝึกอบรม ขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
အားလုံးမိမိအိမ်ကိုအန္တရာယ်ကင်းရှင်းစွာနဲ့ပြန်ရောက်နိုင်ဖို့ကျွန်တော်ဆုမွန်ကောင်းတောင်းပေးပါတယ်။
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์
ကျန်းမာချမ်းသာဖို့လည်းကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးပါတယ်။
ขอบคุณครับ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
ครับ ครับผมนายบุญยฤทธิ์สนจิตผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองนะครับ ซึ่งทางวิทยาลัยได้จัดโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยการอบรมการทำคุกกี้และการฝึกวิชาคอมพิวเตอร์ โดยมีนักโดยมีประชาชนชาวพม่ามาเรียนครับในรายวิชาคุกกี้เนี่ยก็จะมีผู้เรียน สิบสาม คน ในรายวิชาคอมพิวเตอร์จะมีผู้เรียนทั้งหมด สิบหก คน ซึ่งจากการสอบถามกับผู้เข้าอบรม พบว่าทุกคนมีความสุข และมีความยินดีที่ได้รับการอบรมในที่วิทยาลัยเทคนิคระนอง และก็ทุกคนอยากให้มีโครงการนี้อีกต่อไป ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคระนองคิดว่าถ้ามีโอกาสการจัดโครงการดีๆอย่างนี้ ก็จะเป็นผลดีกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า และก็ทุกคนพูดว่าอยากมาที่ประเทศไทย อยากมาที่วิทยาลัยเทคนิคระนองครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางวิทยาลัยเทคนิคระนองได้จัดขึ้นมาก็ได้อบรมกันมาตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะหลังจากที่ได้มีการอบรมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็มีพิธีปิดการสอนทำขนมคุกกี้แล้วก็การเรียนรู้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นสำหรับนักศึกษาจากเกาะซ่องประเทศพม่านะคะที่ได้มาเรียนแล้วก็มาอบรมกันก็เป็นกิจกรรมดีๆเพื่อที่จะต้อนรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะมาดูเรื่องต่อไปกันนะคะก็เป็นเรื่องของทางเทศบาลเมืองบางรินค่ะเขาก็มีการจัดโครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะกองการศึกษาเทศบาลเมืองบางรินค่ะจัดประชุมผู้ปกครองที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดระนองเจ้าหน้าที่กองการศึกษาสำนักงานเทศบาลเมืองบางรินก็ได้มีการจัดการประชุมเตรียมความพร้อม ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการดำเนินการการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางโดยมีนายพันลบอิสโรปลัดเทศบาลเมืองบางรินค่ะก็ได้เป็นประธานในการประชุมการประชุมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็เป็นการชี้แจงรายละเอียดในการเรียนการสอนแล้วก็เป็นการทำความเข้าใจให้กับผู้ปกครองที่นำเด็กมาเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางแล้วก็มีนายสิทธิชัยยวงทองหัวหน้ากองการศึกษานักวิชาการศึกษาห้ารักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองบางรินก็ได้ชี้แจงรายละเอียดแล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง
ครับผมแล้วก็การศึกษาของศูนย์เล็กบ้านของเทศบาลบางรินนะครับผมมันทั้งสามศูนย์เนี้ย ผ่านผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมดที่ว่าในการดูแลของเราครับผมคือเป็นผ่านทั้งทั้งเกณฑ์ลักษณะด้านอนามัยแล้วก็ด้านการ การดูแลต่างๆของกรมส่งเสริมกรมอนามัยต่างๆแล้วก็ ของศูนย์เล็กเนี่ยตอนนี้ก็มีสมสเข้ามาดูแลในเรื่องของมาตรฐานต่างๆคือการ แล้วก็มีของระเบียบกรมเนี่ยจะมีอยู่หลายส่วนคือจะมีศูนย์ มาตรฐานศูนย์ศูนย์พัฒนาเด็กแห่งชาติที่มากำกับดูแลในการบริหารศูนย์ทั้งหมดของทั้งประเทศครับผมแล้วก็มีส่วนย่อยอีกหลายๆส่วน อ่าแล้วก็มี ซึ่งที่ผ่านมาก็คณะรัฐมนตรีเพิ่งแต่งตั้งมาตรฐานของศูนย์เล็กระดับศูนย์ถึงขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งเข้ามาควบคุมการดูแลการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กครับผมซึ่งในส่วนนี้มันจะทำให้ศูนย์เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกศูนย์นะครับผมที่อยู่ในนี้จะได้รับมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นแต่ในส่วนของบางลิ้นเนี่ยเราได้รับมาตรฐานมาหลายปีแล้วครับผม แล้วในส่วนของศูนย์เนี่ยมีเรื่องความปลอดภัยจะมีด้านหน้าจะมีกล้องวงจรปิดที่รับดูแลความปลอดภัยของผู้ปกครองเรื่องการรับส่งต่างๆแล้วก็มีแนวคิดที่ว่าจะยกตรงนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลคืออนุบาลไม่ใช่ว่าเป็นโรงเรียนขนาดคือสอน สอนศูนย์เล็กและอนุบาลหนึ่งถึงสองแต่ในส่วนตรงนี้คือต้องรอให้ เทศบาลบางลิ้นสำนักงานตัวปัจจุบันนี้ย้ายไปที่หมู่ที่สามก่อน เพราะว่าตรงนี้ผมทางช่วงหน้าที่แนวคิดกันอยู่ว่าจะยกจะทำอาคารหลังใหม่เป็นอาคารสองชั้นแล้วก็ก่อนที่คือต้องย้ายเด็กที่เรียนปัจจุบันนี้อยู่อาคารหลังใหญ่ที่ พนักงานทำงานกันอยู่ คือทางด้านการศึกษาของ ของบางลิ้นเนี่ย ถ้าคืออยู่ระดับต้นๆของจังหวัดระนองแล้วก็ หลายหน่วยงานก็เข้ามาดูงานตั้งแต่สมัยอดีตนะครับผมคือหลายๆส่วนมาดูงานต่างๆกับศูนย์พัฒนาของเรา แล้วก็คือกรมส่งเสริมก็ยังมามีตัวแทนผู้ตรวจยังมาดูที่ศูนย์พัฒนาเล็กของเราหรือเป็นศูนย์ต้นแบบครับผมในการดำเนินงานต่างๆซึ่งของทางเทศบาลเมืองบางริ้นพร้อมที่สนับสนุนทางด้านการศึกษาครับผม ผู้ปกครองที่เข้ามาอยู่ที่ส่งบุตรหลานเข้ามาอยู่ในศูนย์เล็กของเทศบาลเมืองบางริ้นเนี่ยมีความมั่นใจได้อยู่ได้เลยครับเพราะว่าทางเทศบาลเมืองบางริ้นจะดูแลอย่างดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางปัจจุบันนะคะก็มีนักเรียนที่เป็นเด็กเล็กก่อนปฐมวัยรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนแยกเป็นเด็กปฐมวัยอายุสามปีขึ้นไปสามห้องแล้วก็ชั้นเตรียมอนุบาลจำนวนหนึ่งห้องเรียนแล้วก็มีครูผู้สอนประจำศูนย์จำนวนเก้าคนโดยจะเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลาง ที่เทศบาลเมืองบางรินนะคะเพราะจะมีการเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะก็เลยมีการเชิญผู้ปกครองนะคะที่ได้นำเด็กๆแล้วก็นักเรียนไปเรียนกันที่นี่เพื่อเป็นการชี้แจงถึงรายละเอียดแล้วก็ทำความเข้าใจให้ผู้ปกครองได้ทราบนะคะถึงเรื่องราวของการเรียนการสอนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบางกลางที่เทศบาลเมืองบางรินนะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องมีการประชุมแล้วก็ต้องมาชี้แจงถึงความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะนั่นก็เป็นข่าวที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะในช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะวันนี้เป็นวันพืชมงคลค่ะหลายคนก็คงได้หยุดอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็รับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านซึ่งเราก็มีข่าวมากมายในจังหวัดระนองนะคะมีทั้งเรื่องศาสนาวัฒนธรรมวิถีชีวิตเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมก็ติดตามรับชมกันได้ทางช่องสองร้อยยี่สิบหกแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามารับชมข่าวกันต่อค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า